เฮฮาสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใครฮือฮาถ้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like บีดู
วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาพูดถึงปัญหาอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้โทษของมันเราไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าค่ะ
เชิญพบกับตัวอย่างได้เลยค่ะ ว่างจังทำอะไรดีเนี่ยเรา อ๋อ ทำงานดีกว่า จะได้ส่งอาจารย์เร็วๆข้อมูลจะถูกไหมเนี่ย เรา search หาข้อมูลที่ถูกต้องดีกว่า อาจารย์จะให้เกรดเอ เสร็จสักที ไปกินข้าวดีกว่า
เปิดช้าจริงเลยเครื่องคอมนี้ ไม่ได้เรื่องเลย อุ๊ยงานเพียบเลยอ่ะ ขยันจริงไหมคุณ จะก๊อปไปส่งอาจารย์ให้หมดเลย ดูซิว่ามันจะเอาอะไรส่ง <laughs> แค่นี้เกรด A ก็ได้มาง่ายๆ <laughs> สะใจจริงเลย อุ้ยตายลืมลบข้อมูล ทำไมนะจ๊ะที่รัก สบายใจจังเลยอ่ะ อาจารย์ขออนุญาตค่ะ
จะมาทำอะไรเหรอเพชรชลิดา
มาส่งงานค่ะ
จ้า อุ้ยเสร็จเร็วจังเลยเก่งมากเลยนะรู้ตัวรู้ไหมว่าเธออะเป็นคนแรกที่ส่งงานอาจารย์
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
เก่งจังเลย อาจารย์ไม่เคยเห็นเลยนะว่าเธอจะส่งงานเป็นคนแรก
อาจารย์อย่าชมหนูมากสิเดี๋ยวหนูเขินอาจารย์อย่าถามถึงเรื่องอื่นเลย อาจารย์แล้วจารุวรรณมาส่งงานหรือยังอะคะ
จารุวรรณรู้สึกว่ายังนะ
ยังค่ะ
ทำไมเหรอเธอมีอะไร
เปล่าอาจารย์เห็นเขาขยันนะอาจารย์ก็เลยถามดูว่าเขา
ยังไม่ถึงกำหนดส่งเลย
อืม
จะรีบไปทำไมแต่เธอเก่งนะเธอส่งเป็นคนแรก
ก็เห็นว่าส่งงานก่อนประจำเลยอาจารย์ก็เลยอยากรู้ว่าเขามาส่งหรือยัง
อ๋อจ้า เธอทำเรื่องอะไรนะ
กำเนิดอาเซียนค่ะ
แล้วจารุวรรณล่ะ
เจ้ารู้วันไม่ทราบเหมือนกันนะคะอาจารย์หนูไม่ได้คุยกับเขาอะค่ะ ทำไมอะคะอาจารย์
ไม่อาจารย์ถามดู
อืม อาจารย์อย่าถามมากสิ หนูก็ไม่รู้ อาจารย์คะส่งก่อนนี้ได้เอไหมอะคะ
ต้องดูหลายอย่างประกอบกันด้วยนะความประพฤติด้วยนะ
ความประพฤติเหรอคะโอ๊ยหนูเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ มั้ง
ขออนุญาตค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์เรียกหนูมามีอะไรเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่าอาจารย์จะให้เธอมานวดให้อาจารย์หน่อยอะ
อ๋อได้ค่ะอาจารย์
อาจารย์ตรวจงานหนูเสร็จแล้ว
ยังเดี๋ยวรอแป๊บสิอาจารย์ยังดูไม่หมดเลย
รีบๆสิคะ
จะรีบไปไหน
หนูมีธุระต่อค่ะ
เอ้ย นี่มันข้อมูลเหมือนของฉันเลยล่ะ
เป็นของเธอเลยเหรอ
ค่ะอาจารย์ข้อมูลเนี้ยเหมือนของหนูเลยค่ะอาจารย์ได้มาจากไหนคะ
ของเพชรลีดาเขาน่ะเขาทำกำเนิดอาเซียนมาส่งอาจารย์ส่งเป็นคนแรกด้วยนะเธอรู้หรือเปล่าส่งก่อนเธอด้วย
เป็นไปได้ไงคะอาจารย์ตลอดเวลาพัชรดาไม่เคยส่งงานเลยนะคะอาจารย์ได้แต่ดิฉันใช่ไหมคะ
ได้ไง ครั้งแรกครั้งแรก
ทำไมคนเรามันจะเปลี่ยนใจไปเมื่อไหร่
ไม่ผิดนี่
เธอเก่งมากเลยเธอดูซิทำมาแบบเป๊ะ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะ
เป๊ะมากเลยเธอดูนี่จัดฟอนต์อังสนารีเรียบร้อยเลยดูหัวข้อ
แต่นี่เหมือนของหนูเลยนะคะอาจารย์
หลักฐานมีไหมคะว่าเหมือน
ฉันก็ไม่มีหลักฐานหรอก
ก็อย่ามากล่าวหากันสิ
หยุดอย่าเถียงกันเดี๋ยวอาจารย์พิสูจน์เองว่าใครเป็นคนทำ
แล้วหนูจะไปได้หรือยังคะอาจารย์
โอเคเดี๋ยวอาจารย์เรียกมาพบอีกครั้งนะเธอสองคนไปได้
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ป๊อป
สวัสดีค่ะ มีอะไร
พอดีว่าดิฉันอ่ะจะมีเรื่องให้ช่วยหน่อยได้ไหมว่างอยู่ไหม
ว่างอยู่พอดีเลยค่ะ
พอดีว่าจะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยอ่ะได้ไหม
ได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ห้องเรียนคอมพิวเตอร์3อ่ะ
อ๋อค่ะ
วันที่23นะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เฮ้ยเพชรดาเขาทำอะไรอะคะเนี่ย
อืมเหมือนเขากำลังคัดลอกข้อมูลของจารุวรรณเลย
ใช่ค่ะ อย่างนี้ต้องเรียกตัวมาด่วนเลยนะคะ
ดูสิอาจารย์ป๊อปว่าทำไมดิฉันสงสัยแล้วว่าทำไมเพชรลีดาถึงมาส่งงานเร็วผิดปกติปกติเขาจะไม่ค่อยส่งงานฉันเลย
ค่ะ แปลกเนาะ
ส่งเร็วมากปกติจารุวรรณเขาจะส่งเป็นคนแรกแต่วันนี้เพชรลีดาไปมาส่งเป็นคนแรกด้วย
ใช่ค่ะ แปลกมากเลยเพชรดาเขาไม่เคยทำขนาดนี้เลยค่ะ
ใช่
อย่างนี้ต้องเรียกตัวมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่ เลยอะอาจารย์ป๊อป
ใช่ค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อาจารย์ป๊อปคะหนูมาส่งงานค่ะ
เอาจันจิราเธอมาพอดีเลยอาจารย์มีเรื่องช่วยหน่อย เธอไปตามจารุวรรณกับเพชรลีดาให้อาจารย์หน่อยนะอาจารย์ขอช่วยแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่น่ารักเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะกับเด็กคนนี้อาจารย์
เบื่อเบื่อ
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ อาจารย์เรียกหนูสองคนมาพบมีอะไรเปล่าคะ
เธอสองคนนั่งก่อนสิ
ค่ะอาจารย์
รู้ไหมที่อาจารย์เชิญสองคนมาพบอ่ะ อาจารย์จะคุยเรื่องอะไรรู้หรือเปล่าเพชรดาเธอรู้ไหม
อาจารย์ไม่รู้แล้วหนูจะรู้ได้ไงล่ะคะ
อาจารย์ยังจะมาเถียงอาจารย์อีก
เอ้า
เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรผิด
ไม่รู้
เธอมาดูผลงานเธอสิ เธอทำอะไรไว้อ่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยอาจารย์ไม่เข้าใจเธอเลยดูสิดู ทำอะไรอ่ะ
อาจารย์หนูนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่อาจารย์ไม่เห็นเหรอ
ไม่น่ารักเลยอ่ะเธอ เรียนยังไม่ดีอีก ยังก๊อปงานเพื่อนมาส่งอีก เธอจะเอายังไงจารุวรรณ
หนูก็ไม่เอาอะไรค่ะ ถ้าเขาขอโทษหนูก็ให้อภัยค่ะอาจารย์
อาจารย์ป๊อปว่ายังไงกับเด็กคนนี้
แล้วเพชรดาจะขอโทษจารุวรรณไหมคะ เงียบทำไมอะคะจารุ
เพชรดา ฟังอาจารย์ป๊อปอยู่ไหม
ฟัง
ขอโทษจารุวรรณสิคะ
ขอโทษ
เอาใหม่
ขอโทษ
ดีๆ
หันหน้าไปหาเขาด้วยสิคะจริงใจหน่อยสิ
อาจารย์ก็ขอโทษเองสิ
เธอทำผิดนะเธอไปก๊อปงานของเขามาส่งเธอต้องขอโทษเขาสิ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร แต่ครั้งหน้าอย่าทำอีกกัน
ไม่ทำแล้ว มั้ง พอใจยังคะ
จับมือด้วยให้อาจารย์เห็น
เพื่อ จับมือ
อาจารย์สั่งเธอต้องทำ ครั้งต่อไปอย่าให้อาจารย์เห็นอีกนะ เหตุการณ์แบบนี้
จารุวรรณ
เธอสองคนไปได้
ค่ะอาจารย์
ดูเขาทำตัวอาจารย์บอก
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะกับตัวอย่างที่เราได้ให้เพื่อนๆชมกันไป
ค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงโทษของมันกันดีกว่านะคะ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 มาตราที่ 9 ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย แก้ไขหรือเพิ่มเติม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เพื่อนๆรู้กันอย่างนี้แล้วอย่าทำนะคะ มันไม่ดีค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ
I
M
360 องศา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันดิ้นเป็นไฟอะ
โอเคสุดยอดเลย.